การอวดร่ำอวดรวยว่าตัวเองร่ำรวยอายุอย่างน้อยร้อยล้านพันล้านเนี่ยมันทำให้คนต้องหมั่นไส้ นะครับแล้วก็เป็นเป้าให้กับหน่วยงานราชการที่เขามีหน้าที่ในการ จัดเก็บภาษีต่างๆเนี่ยเขาก็ต้องเฝ้ามองเพราะมันเป็นนโยบายของกรมสรรพากร ซึ่งผมเคยพูดไปแล้ว หลายๆคนอาจจะไม่พอใจผมนะครับ นะแต่จริงๆแล้วเนี่ย ผมเป็นการนำความจริงมาเล่าสู่กันฟังว่าแม่ค้าออนไลน์เนี่ยอย่าไปอวดร่ำอวดรวยอย่าไปโชว์โฉนดโชว์บ้านโชว์รถโชว์อะไรต่างๆนะเชื่อผมนะครับผมห่วงใยนะครับเมื่อคืนนี้ก็มีพวก ดารานักร้องคนดังต่างๆนะครับโทรหาผม นะครับผมก็บอกแล้วนะครับว่าการอวดร่ำอวดรวยเนี่ยมันเป็นเป้าของสรรพากร นะครับแล้วมันเป็นจุดที่เขาสนใจว่าเราได้เสียภาษีครบถ้วนหรือไม่ ผมไม่ได้มีเจตนาในการที่จะไป ชี้เป้าชี้อะไรต่างๆนะครับแต่ว่าเขาดำเนินการกับท่านเพราะฉะนั้นก็ท่านก็ต้องระวัง นะครับนะท่านต้องระวังอันนี้ฝากไว้เป็นข้อคิดว่าทำมาหากินสุจริตดีกว่า เหมือนคนเป็นทนายความบางคนร่ำรวยมากนะครับ นะใช้ชีวิตหรูหราแต่ผมก็ใช้ชีวิตธรรมดาดูเสื้อยืดตัวไม่กี่ร้อยบาทเสื้อทนายคลายทุกข์ นะครับนะนายกงนายกาก็ ถ้าไม่ถูกหวยก็ใช้ตามปกติเต็มที่ก็เรือนละ นะแสนสองแสนบาท นะครับแค่นั้นนะไม่ต้องเรือนละ10 กว่าล้าน นะครับถ้าเราทำตัวอะไรโดดเด่นนะครับขับรถราคาแพงสังคมก็มองว่าเราไปไงฟอกเงิน หลบเลี่ยงภาษีไปตรวจสอบนั่นตรวจสอบนี่เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นข้อคิด นะอินฟลูเอนเซอร์เน็ตไอดอลหลายคนอาจจะไม่ชอบพี่เดหาว่าพี่เดไป อะไรต่างๆแต่ความจริงหวังดีนะเมื่อคืนนี้ได้มีโอกาสได้คุยกับดารานักร้องและเน็ตไอดอลต่างๆนะครับว่านะครับการที่เราอวดร่ำอวดรวยมันเสี่ยงมันคนหมั่นไส้ พอหมั่นไส้เขาก็เริ่มไปขุดแล้ว อะไรเราไม่ถูกต้องบ้างเราก็ลำบากนะครับนะและยิ่ง นะครับกรณีแม่ค้าออนไลน์เนี่ยแม่ตั๊กป๋าเบียร์อะไรเนี่ยนะครับ เป็นอุทาหรณ์สำคัญเลยนะครับสำหรับแม่ค้าออนไลน์อวดรวยซึ่งยังมีอีกเยอะ นะครับอวดรวยจริงรวยเท็จ นะมีหลายอย่างนะครับคดีนี้เป็นอุทาหรณ์นะครับในวงการแม่ค้าออนไลน์ตัวนี้สั่นสะเทือนนะครับ คนที่เคยพูดแรงๆก็ตอนนี้ก็เริ่มเบาลงแล้ว นะครับเพราะว่า ผมจะรายงานความคืบหน้าคดีแม่ตั๊กป๋าเบียร์นะครับคือวันนี้ เขาจะพาผู้ต้องหา2คนเนี่ยไปฝากขัง นะครับนะไปฝากขังต่อศาลก็น่าจะเป็นศาลอาญารัชดาหรือศาลอาญามินบุรีอันนี้ไม่แน่ใจนะแต่ได้สอบถามแหล่งข่าวใกล้ชิดตำรวจเนี่ย นะก็น่าจะเป็นศาลอาญารัชดาเพราะว่าหมายจับที่ออกมาเนี่ยทั้งหมด3หมาย หมายจับ3หมายก็คือออกหมายจับผู้ต้องหาที่1นะครับก็คือที่เขาเรียกกันในวงการว่าป๋าเบียร์ นะครับอันที่2ก็คือแม่ตั๊กผู้ต้องหาที่2ผู้ต้องหาที่3นี่ก็คือกรรมการบริษัทขายทองเนี่ยพูดภาษาชาวบ้านเพราะนั้นหมายจับมันมี3หมาย นะครับออกโดยศาลอาญาน่าจะส่งไปศาลอาญารัชดานะครับก็คิดว่าน่าจะส่งไปที่ศาลอาญารัชดานะครับแต่หมายค้น
อ่ะเดี๋ยวพามาชมหลัง
น่าจะเป็นศาลอาญามีนบุรีเพราะว่าเป็นท้องที่ที่บ้านคุณตั๊กอยู่นะครับ นะครับวันนี้ก็จะนำตัวไปส่ง แหล่งข่าวใกล้ชิดตำรวจนะครับแล้วก็แหล่งข่าวที่สำนักข่าวที่ใกล้ชิดตำรวจอย่างเช่นดาวแปดแฉกเนี่ย นะครับนะเขาก็ลงไว้น่าสนใจนะเราไปดูที่เพจเขาเนี่ยเขาบอกว่าคำร้องค้านประกันตัว2คนผัวเมียพนักงานสอบสวนนะครับเขียนในคำร้องว่าต้องสอบพิจารณาแจ้งข้อกล่าวหาผู้ร่วมไลฟ์สด หากได้รับการประกันตัวไปก็อาจจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานและข่มขู่พยานอะไรทำนองนั้นนะครับวันนี้แหล่งข่าวที่ว่าเนี่ยแล้วก็จากที่เพจของดาวแปดแฉกเนี่ย มันก็แสดงให้เห็นแล้วก็หลังจากยื่นคำร้องฝากขังปุ๊บเนี่ย นะครับในคำร้องฝากขังเนี่ยมันจะมีรายละเอียดว่าพนักงานสอบสวนจะทำอะไรต่อคือเป็นที่แน่ชัดแล้วนะครับ แหล่งข่าวใกล้ชิดตำรวจว่าหลังจากเอาสองคนผัวเมียไปส่งฟ้องศาลไม่ใช่ฝากขัง คำว่าฝากขังหมายถึงว่ายังสอบสวนไม่เสร็จยังมีพยานที่ต้องสอบสวนอีกจำนวนมาก นะเชื่อว่าน่าจะเป็น100 ปาก เพราะฉะนั้นเมื่อสอบสวนไม่เสร็จก็ฝากขังไว้ก่อนเพราะตำรวจมีอำนาจขังแค่48 ชั่วโมงอันนี้ให้ความรู้นะฮะเดี๋ยวผมเปิดตัวบทกฎหมายให้นะครับพี่น้องประชาชนจะได้ความรู้นะครับหลายคนก็ถามว่าตำรวจไม่ขังซะเองล่ะนะครับเดี๋ยวเปิดนะครับเดี๋ยวเปิดนะมาตรา80 กว่านะครับเกี่ยวกับเรื่องการขังนะ80เท่าไหร่8นะเดี๋ยวสักครู่นะให้ความรู้กับประชาชนนะรายการพี่เดนะ ครับนะฮะนะครับ83เป็นเรื่องการจับนะครับนะจับแล้วต้องแจ้งว่าเขาถูกจับ84จับแล้วต้องเอาไปที่ทำการพนักงานสอบสวนนะครับนี่ครับก็เป็นขั้นเป็นตอนไปนะครับแล้วก็ไล่ไล่ไล่ไปเรื่อยๆนะครับนะไล่ไปเรื่อยๆจนถึง87นะครับอำนาจในการควบคุมตัวนะครับ ก็ควบคุมไว้ไม่เกินกว่าความจำเป็น นะครับนะครับหลังจากนั้นก็ควบคุมตัวไว้ที่ทำการพนักงานสอบสวนนะครับเขาก็จะบอกนะครับว่า นะก็คือเต็มที่ก็ไม่เกิน48ชั่วโมงนะครับหลังจากนั้นก็ต้องส่งไปฝากขังนะฮะก็ต้องดูว่าโทษจำคุกเท่าไหร่ นะถ้าโทษจำคุกเดี๋ยวเขาจะมีบอกนะครับว่าแต่ละโทษจำคุกไม่เหมือนกัน นะครับนะฮะเขาจะมีบอกเลยนะครับว่าจำคุกยังไงลงโทษจำคุกไม่เกิน6 เดือนนะขังได้7 วันอย่างสูงเกิน6 เดือนนะแต่ไม่ถึง10 ปี ก็ฝากขังได้48 วัน นะครับนะฮะเนี่ยอะไรไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็เล่าให้พี่น้องประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อส่งฝากขังเรียบร้อยแล้วนะครับในคำร้องฝากขังเนี่ยมันจะมีรายละเอียดเลยว่าตำรวจแค่ทำอะไรต่อ นะครับแหล่งข่าวที่ผมได้มาสิ่งที่ตำรวจจะทำต่อไปคือออกหมายเรียก นะครับนะออกหมายเรียกผู้ร่วมไลฟ์สด ทุกคน นะครับนะมาเป็นพยานและรับทราบข้อกล่าวหาขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงดังนั้น ดารานักร้องฟลูเอนเซอร์นะครับ หลังจากวันนี้เป็นต้นไปนะครับพนักงานสอบสวนเขาก็จะ มีหนังสือเรียกมาเป็นพยานนะครับอาจจะเป็นพยานก่อนแล้วก็สอบข้อเท็จจริงว่านะไอการเข้าไปร่วมไลฟ์สดเนี่ยรู้ไหมว่ากำลังร่วมกันหลอกลวงประชาชน นะครับและหลังจากนั้นก็จะมีการแจ้งข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชนนะครับนะเพราะว่าในคำร้องฝากขังมันจะบอกเลยว่าเขาจะทำอะไรต่อไปก็คือเรียกผู้ร่วมไลฟ์สดดารานักร้องศิลปินอะไรต่างๆที่ นะ ออกที่เป็นข่าวเนี่ยเยอะแยะมากมาย นะครับก็จะเรียกมาพบพนักงานสอบสวนก็ในฐานะพยานก่อนหลังจากนั้นก็ จะแจ้งข้อหาสำหรับบางคนนะครับก็อย่าไปตกใจครับ เพราะค่ำคืนที่ผ่านมาผมได้คุยกับบก.ข่าวหลายสำนักก็ปรากฏว่าดารานักร้องนักแสดงอินฟลูเอนเซอร์เน็ตไอดอลนอนไม่หลับครับ นอนไม่หลับเพราะอะไรเพราะว่าตำรวจเนี่ยนะครับเขาจะเน้นเรื่องเส้นทางเงิน เพราะฉะนั้นใครที่มีเส้นทางเงินจากแม่ตั๊กเนี่ย นะหรือรับของรับสินค้าอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องหนาวหนาวร้อนๆนะครับเพราะว่าเท่ากับว่าไปได้ผลประโยชน์ตอบแทน นะไปได้ผลประโยชน์ตอบแทนนะจากการไลฟ์สด ในการชักชวนให้คนมาเสียเงินเสียทองในการซื้อ